ไปยาวไปนะคะ ใครเห็นคลิปนี้แชร์ด้วยนะคะ เสื้อเดี่ยวเซตนาทีทองประกอบไปด้วยเสื้อเดี่ยวล้วนๆนะคะ รอบนี้จะมีผู้ชายค่ะบ้างนิดหน่อยตามรูปเลยนะจ๊ะตามคลิปเลย ส่วนผู้หญิงนะคะ จะค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ เป็นแบรนด์แม็กค่ะนะคะ เป็นแบรนด์แม็กนะคะ 99% ก็ว่าได้นะคะ จะมี Carter's ปนไปได้บ้างแบบอย่างที่เห็นเลยนะคะ อาจจะมือสั่นนิดนึงนะคะ 50 ตัวขาย 3,250 บาทนะคะ ค่าส่ง 120 บาท 100 ตัว 6,000 บาท ค่าจัดส่ง 160 บาท ถูกมาก รอรับที่หน้าบ้านเลยนะคะ ส่งขนส่งเคอรี่เอกชนนะคะ ส่งด่วนถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ไม่มีเบอร์โทรรับไม่ได้นะจ๊ะ นะคะ โอเค แบบนี้เลยไซส์นะคะ 0 เดือนถึง 24 เดือนนะคะ 0 เดือนถึง 24 เดือน แบบสวยเวอร์นะคะ ผ้าเนื้อดีมากนะคะ แบรนด์แม็กนะคะ ขอบอก ใครสนใจรีบสั่งจองกันเข้ามาเลยนะคะ ช้าหมดอดไม่รู้นะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ เนี่ยค่ะ แจ็คเก็ตไม่เกี่ยวนะคะ คนละกลุ่มกัน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ